มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครูแอนฝากถึงคนไทย หลังสาวโรงงานโดนดูถูกเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษ จากที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการออกมาให้กำลังใจคนที่กำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากที่สาวรายหนึ่งโดนดูถูก บอกว่าเป็นแค่สาวโรงงาน เลิกพยายามพูดภาษาอังกฤษเถอะ งานนี้ทำเอาชาวโซเชียลรับไม่ได้ เข้ามาให้กำลังใจสาวโรงงานคนนี้เพียบเลยค่ะ เพราะว่าการพูดภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ดีนะคะ และควรที่จะสนับสนุนอย่างยิ่ง เพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นมีไว้พูดคุยสื่อสาร ไม่ได้มีไว้ขิงกันค่ะ โดยเฉพาะคนไทยด้วยกัน ยิ่งควรที่จะสนับสนุนกันด้วยค่ะ ล่าสุดทางด้านครูแอน ครูฝึกสอนภาษาอังกฤษนะคะ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าว โดยครูแอนเผยว่าบางครั้ง ถ้าเราปล่อยผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ และยิ่งทำให้คนโดนดูถูกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเมื่อไหร่คนไทยจะกล้าพูดภาษาอังกฤษคะ เราต้องปรับความคิดกันใหม่ เราพูดภาษาอังกฤษกันเพื่อการสื่อสาร ไม่ได้เอาไว้ขิงใคร และขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ฝึกพูดภาษาอังกฤษว่าอย่าเพิ่งท้อ ถึงเวลาแล้วที่เราเองต้องสนับสนุนกัน ครูแอนฝากถึงคนไทย หลังสาวโรงงานโดนดูถูกเพราะว่าพูดภาษาอังกฤษค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ